นะครับ มาดูพลังงานคอนเฟิร์มด้วยไพ่สำรับนี้นะครับ ไพ่ทาโรต์ คือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าครูบาอาจารย์เทวดานะครับ มาคอนเฟิร์มพลังงานของคุณนะครับ ในด้านใดกันบ้างนะครับ ไพ่สำรับนี้ ยืนพื้น 4 นะครับ ใต้สำรับอีกหนึ่ง เลข 5 คือเลขครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่การคอนเฟิร์มพลังงานนะครับ จากครูบาอาจารย์ผ่านไพ่สำรับนี้นะครับ ห้าใบนะครับ จะเป็นข้างบน ประสบความสำเร็จนะครับ ในการงาน ชัยชนะ การเปลี่ยนแปลง The Tower นะครับ สามถ้วย สู่ 10 ถ้วยนะครับ แล้วก็สองถ้วยนะครับ ความรักก็จะสมหวังนะครับ ใครที่คิดจะมีแฟน มีคู่ครอง ก็จะได้แต่งงานกันนะครับ เฉลิมฉลองนะครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ว่าในด้านการงาน ความรัก ครอบครัวก็ดีนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ไพ่ 10 ถ้วยอยู่ตรงนี้ นี่ก็สองถ้วยนะครับ เป็น 12 15 ถ้วยแล้วนะครับ โอเคนะครับ น้อมรับยินดีครับ นี่คือพลังงานคอนเฟิร์มจากครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัวของทุกท่านนะครับ